จึงพร้อมจึงกล้ามาเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับพรรคก้าวไกลเพราะรู้ว่าวันนี้พรรคก้าวไกลไปไกลกว่าพรรคอนาคตใหม่มากแล้ว และมีความพร้อมมากกว่าสมัยอนาคตใหม่ 62 เยอะมากก้าวไกล 66 มีประสบการณ์มีความรู้มีคนที่มีคุณภาพมากกว่าอนาคตใหม่ 62 ท่านได้ยินอยู่คือเสียงจากพวกเราพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาที่นี่ รบกวนหน่อยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แนะนำคนนี้นะแมนปกรณ์ ตั้งน้องอยู่เลย นะ ว่านะขอบคุณมากครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มา ให้กำลังใจมาต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นนะครับ ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับขออนุญาตทุกท่านจริงๆให้ความสนับสนุนกับด้านขวามือของผม ปกรณ์อารีกุลนะครับหรือคุณแมน วันนี้มาที่นี่มาขอความสนับสนุนให้กับคุณแมนก็จากพรรคก้าวไกลเบอร์ 3ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เอกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับวันนี้ ผมขอเสียงตบมือพี่น้องอีกทีครับต้อนรับรถเอกธนาธรครับ วันนี้เราประชาสัมพันธ์นะครับว่าจะพาลูกเอกมาหาพี่น้องชาวนครที่ตลาดโขกว้างนะครับ มาพบปะมาแนะนำผมในฐานะผู้สมัครส.ส.เขตหนึ่งนครศรีธรรมราชพรรคก้าวไกลหมายเลข3ไม่ใครอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเมืองคอนตบมือให้ดังเลยครับ ไม่ใครอยากเห็นแมนปกรณ์เข้าสภาทิมพิธาเป็นนายกตบมือดังเลยครับ
หนุ่มเมืองคอนคนนี้เห็นหรือยังไม่มีลอกอแน่นอน คนนี้ไม่มีลอกอ เนาะ ใครอยู่เขตติดกันขอแนะนำอีกนิดนึงใครอยู่เขตติดกันใครอยู่เขตเลือกตั้งที่2ขอแนะนำด้านซ้ายมือของผมคนนี้คุณพระสุทนจากพรรคก้าวไกลเขตเลือกตั้งที่2เบอร์2มาได้ล่ะ งบประมาณเหลืออีกเท่าไหร่ และที่สำคัญต้องปฏิรูประบบภาษี เอาเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเอาเรื่องยาวให้สั้นๆจะได้ไม่เสียเวลาเยอะต้องเก็บภาษีคนรวยและเก็บภาษีบริษัทขนาดใหญ่มากกว่านี้ต้องให้พวกเขาจ่าย ภาษีให้เป็นธรรมมากขึ้น เอาโครงการต่างๆที่ไม่จำเป็นตัดออก ยกเลิกการทุจริตคอร์รัปชันเก็บภาษีจากบริษัทขนาดใหญ่ให้เป็นธรรมให้พวกเขาจ่ายมากขึ้นเอาพวกนี้มา สร้างรัฐสวัสดิการมันถึงจะเป็นไปได้ ไหนจะต้องผ่อนบ้าน ไหนจะต้องผ่อนรถ การไหนจะต้องส่งเสียคุณพ่อคุณแม่ การจะมีลูกเลี้ยงลูกสร้างครอบครัวที่อบอุ่นสักคนได้อยู่ด้วยกันได้เลี้ยงเขาให้เติบโตทำสิ่งที่ยากแต่สำคัญต่ออนาคตลูกหลานของเรา กาพรรคก้าวไกลกาแม่ประกรณ์ก็ไปรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ14 พฤษภาคมนี้ไปเลือกตั้งกัน
แม่แม่ตะคอนนะครับตะคอนดูด้ามมาถึงตะคอนอะไรถึงนะครับตรงนี้ครับผีแม่ตะคอนนะครับธนาธรนะครับธนาธรคุณลุงคิดมาก็วันนี้นะดีแม่ตะคอน ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องครับพี่น้องที่ยืนในการนี้นะครับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับวันนี้เดินทางลงมาเรื่องให้แม่ตะคอนนะครับมาก็กันแน่ในแม่ตะคอนนะครับขอบคุณพี่กุ้มชัยนะครับในโลกขอเชิญพบกับหัวหน้าธนหรือธนาธร ก้าวไปเป็นผู้แทนในสภาผู้แทนราษฎร ก้าวไปเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อเราพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราช พี่น้องครับ14 พฤษภาคมขอบคุณภาษานะครับ ภาษายกมือให้คุณตั้มเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับให้กำลังใจนะดูให้กำลังใจให้กำลังใจได้ประจักษ์ใจดูนะครับ ตัวเป็นเรื่องจริงตัวจริงนะครับพ่อแม่พี่น้องคนนี้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจวันนี้มานครศรีธรรมราชเพื่อมาขอคะแนนพี่น้องครับพี่น้องครับเสียงกระตามมายินอยู่ในขณะนี้ตาเพียงของเรามันดังตัวควรการทำงานก็พี่น้องอยู่บ้างก็ต้องขอกราบพ่อ
พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เธออยากจะเอาความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนที่ได้ทำงานมากลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองนี่ก็คือผู้สมัครของเราชนิสาชูเมืองพี่รถกระบะครับ ท่านได้ยินอยู่คือเสียงจากพวกเราพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาที่นี่